สวัสดีครับวันนี้สัปดาห์ที่สี่ใช่ไหมครับเราก็มาต่อกันในเรื่องของบทที่สี่ในเรื่องของ ข้อมูลและสารสนเทศนะครับ ตรงนี้ ก็ เริ่มต้นเลยเนี่ยข้อมูลเนี่ยถ้าเราแบ่งตามแหล่งข้อมูลที่รับใช่ไหมมันจะเรียกว่าข้อมูล ปฐมภูมิว่าเป็นข้อมูลที่ได้รับจากจุดกำเนิดนั้นๆสมมติว่าอย่างเช่นว่าอาจารย์ขึ้นตึกมาแล้วอาจารย์บอกว่าเนี่ยเออเนี่ยตอนอาจารย์เดินขึ้นมาอาจารย์เห็นแมวเก้าขาด้วยนะครับตรงนี้อย่างเงี้ยก็คืออาจารย์เป็นผู้เห็นเองนะครับ อาจารย์ก็เห็นเลยว่าเออแมวมันก้าวขาฉะนั้นข้อมูลที่อาจารย์ได้รับเนี่ยเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมินะครับ ส่วนอันนึงก็คือข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยก็เป็นข้อมูลที่เราได้รับจากผู้อื่นมารวบรวมเอาไว้นะครับ ตรงนี้เราก็มักจะเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งผ่านการประมวลผลแล้วก็อย่างเช่นว่านักศึกษาก็ฟังที่อาจารย์เล่ามาว่าเอออาจารย์เห็นแมวเก้าขาอย่างนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลก็มีมากกว่าทุติยภูมินะมันก็มีตติยภูมินะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับก็คือเป็นเตอร์ ก็คือ เป็นแบบ tertiary data นะครับตรงนี้ก็คือไปเรื่อยๆก็คือมันก็คือเหมือนกับว่าข้อมูลที่ถูก เอา secondary มาประมวลผลนะครับถ้าเกิดว่าเป็น quaternary ก็จะเป็นตัวที่เอาตัว ternary เนี่ยมาเปลี่ยนมาเป็นตัวที่สี่อะไรประมาณนี้ก็คือแบบเป็นชั้นๆไปเรื่อยก็คือหลายๆชั้นนะครับมันก็สามารถไปได้เรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะเป็นจำนวนชั้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับตรงนี้โดยหลักๆเนี่ยก็คือเราก็จะพูดถึงชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองคือรับมาตรงๆกับ secondary นะครับคราวนี้ข่าวที่นักศึกษาส่วนใหญ่ได้รับเนี่ยใน Facebook อะไรพวกนี้มันมันก็จะเป็นอะไรครับเป็น secondary เนาะคือรับมา อีกอีกทอดหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็มันมักจะไม่ใช่ข่าวที่เป็น primary ฉะนั้นแน่นอนว่าก็ต้องระลึกไว้เสมอว่ามันมักจะเป็นการที่ ข้อมูลที่ว่าที่ได้นั้นอ่ะมันผ่านการประมวลผลมาแล้วนั่นเอง คราวนี้จะถามว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแฟ้มข้อมูลที่ว่าน่ะมาจัดในจัดเก็บในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมเราเก็บเก็บในสื่อเนี่ยโดยมากเนี่ยก็คือบนโลกใบนี้เรากำหนดให้แฟ้มแต่ละแฟ้มเนี่ยมันมีนามสกุลนะครับโดยที่นามสกุลของแฟ้มเนี่ยจะเป็นตัวแยกประเภทของแฟ้มถูกไหมครับตรงนี้เช่นข้อมูลที่ text ก็เป็นเป็นตัวอักษรก็เป็น dot text หรือ dot doc อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น Microsoft Word เนาะ ข้อมูลรูปภาพก็จะเป็นพวก bitmap นะ บี เอ็ม พี กิฟ หรือ JPEG นะครับก็มีหลายๆ format ด้วยกัน ข้อมูลพวกเสียงก็จะเป็นพวก Wave เป็น เอ็ม พี สาม มันก็มีพวกอะไรนะ อ่า โอ จี จี หรือ เอ ซี เอ เอ ซี อะไรพวกนี้นะมันก็มีต้องหลายรูปแบบแล้วก็ว่ากันไปแล้วก็ข้อมูลที่เป็นวิดีโอมันก็ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับเป็นเก็บวิดีโอเอาไว้ก็จะเป็น เอ วี ไอ บ้าง เอ็ม โอ วี บ้างอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่า เอ วี ไอ เอ็ม โอ วี พวกนี้มันจะเป็นคอนเทนเนอร์นะครับก็คือมันจะมี codec เก็บไว้ข้างในอีกทีหนึ่ง นี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบรูปแบบของการบีบอัดรูปภาพเนี่ยอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราพูดถึงทฤษฎีการบีบอัดรูปภาพเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องพูดก่อนว่ามันมีอยู่สองสองทฤษฎีก็คือถ้าต่อไปนี้ถ้าเราศึกษาเจอคือมีคำว่า lossy กับคำว่า lossless นะครับ lossless เนี่ย มัน lossless ตัวนี้เนี่ยมันแปลว่า อ่า แปลว่าสูญเสียไหม less ก็แปลว่าไม่ก็งั้น lossless ตัวนี้จะแปลว่าไม่สูญเสียเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ lossy ตัวนี้จะแปลว่าสูญเสีย แต่ไม่สามารถ เหมือน notice รับรู้หรือว่าหาความสูญเสียได้ ไอ้รูปภาพที่เราเก็บใน Google Photo ครับ ก็หนึ่งมิถุนามาที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ Google เขาบอกว่าไอ้ตอนนี้ใช่ไหมก็คือเก็บรูปภาพใน Google Photo เนี่ยมันก็คือนับ storage แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเก็บในรูปแบบไหนก็ตาม แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในปีก่อนๆเนี่ยรูปแบบของการเก็บไฟล์ใน Google Photo นักศึกษาจะเห็นว่ามันจะมีแบบสองแบบคือเก็บภาพต้นฉบับก็คืออันนั้นนะคือ lossless นะครับที่พวกเก็บแล้วเสียตังค์ไว้นับพื้นที่ อีกนึงก็คือเก็บภาพคุณภาพสูงนั่นแหละครับก็คือ lossy ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย บางอาจารย์เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยลองลองสลับโหมดดูแล้วแล้วก็ลองเก็บดูแล้ว นักศึกษาจะพบว่ารูปภาพทั้งสองรูปเนี่ยถ้ามองจากตาหรือมองจากจอมือถือเนี่ยนักศึกษาไม่สามารถ ค้นหาหรือรับรู้รับทราบถึงความแตกต่างที่ว่าได้เลย ถ้าปริ้นออกมาก็น่าจะไม่รับรู้เช่นกันครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่นักศึกษานะ เอาเหมือนกับว่าเขียนโปรแกรมที่มาประมวลผลรูปภาพหรือการดำเนินการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะรู้ว่ามันมีข้อมูลบางอย่างในนั้นอ่ะสูญเสียแล้วก็สูญหายไปแล้ว อันนี้นอกจาก กระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มาดูกันที่ต่อกันที่รูปภาพก็คือว่าในบนบนอินเทอร์เน็ตนะมันก็จะมีรูปภาพอยู่ประเภทสี่ประเภทด้วยกัน ที่จะเป็น popular ที่สุดที่ใช้ในบนเว็บนะก็คือมี JPEG ใช่ไหมครับ เจ พี จี มี GIF มี พี เอ็น จี แล้วก็ เอส วี จี ที่เป็นตัวเว็บเวกเตอร์นะครับ ตรงนี้ ถามว่า มันต่างกันบ้างก็คือ เอส วี จี เนี่ยจะเก็บเป็นเวกเตอร์คือเก็บเป็นลายเส้นหมายถึงภาพอะไรก็ตามที่เป็นลายเส้นเนี่ยเมื่อซูมขึ้นมาภาพก็จะไม่แตก ก็จะก็ภาพจะไม่แตก ส่วน raster เนี่ยคือจะเก็บเป็นเม็ดสีเม็ดพิกเซลนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นรูปหลาย ๆ รูปมันเก็บเป็น ลายเส้นไม่ได้นะ เช่น เราถ่ายรูปใช่ไหมบุคคลถ่ายรูปสถานที่พวกนี้เนี่ยมันจะเก็บเป็นลายเส้นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราวาดภาพนั่นเอง เช่นเป็นวาด วาดภาพอ่ะด้วยโปรแกรมวาดภาพโดยเฉพาะมันถึงจะเป็นลายเส้นให้ นอกจากนั้นนะมันจะเป็น raster หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดนะครับ คราวนี้นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่คุณสมบัติเช่น การทำพื้นโปร่งแสง ซึ่งพื้นโปร่งแสงเนี่ยจะมีแค่ไฟล์ พี เอ็น จี กับ Vector เท่านั้น เอส วี จี ที่สามารถทำได้ ส่วนภาพเคลื่อนไหวเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า พี เอ็น จี ก็ทำได้นะครับ ตรงนี้ทำได้ทั้งคู่เลยแล้วถามว่ารูปแบบไหนบ้างมีการเก็บแบบว่าเป็นอะไรนะ Lossy ก็คือ JPEG ครับก็ไฟล์ JPEG จะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับก็คือ Lossy อย่างอื่นๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่าง คราวนี้คำถามว่าเอ๊ะแล้ว GIF กับ พี เอ็น จี เนี่ยมันต่างยังไง ก็คือ GIF เนี่ยมันจะเก็บสีได้แค่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบหก สี แต่ พี เอ็น จี ก็คือเก็บได้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอีกนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่ใช้ คราวนี้บางคนอาจจะถามเรื่องอะไร TIF ใช่ไหมครับ TIFF ก็จะเป็นรูปแบบการเก็บ แต่ว่ามันเป็นรูปแบบการเก็บที่ค่อนข้างจะโบราณ รูปแบบการเก็บแบบ TIFF เนี่ยมันมักจะเก็บในการเก็บเอกสารมากกว่า หรือเก็บรูปภาพที่เป็นได้หลายหน้า จะบอกว่าไฟล์ TIFF หนึ่งไฟล์ที่ปกติรูปภาพเราอะเราเปิดมาก็จะเห็นเป็นรูปรูปหนึ่งเลยมันก็จบใช่ไหม แต่ไอไฟล์ TIFF เนี่ยเราสามารถเก็บหลายๆรูปเข้าไปในไฟล์ไฟล์เดียวได้นะครับ ตรงนี้ มันก็มันมันเหมือนเป็นคอนเทนเนอร์มากกว่า ฉะนั้นมันก็บรรจุรูปภาพในรูปแบบของ Lossy ก็ได้ Lossless ก็ได้นะครับ ตรงนี้ในใน TIFF อะนะ ตรงนี้ ก็ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ถ้าถามว่าอยากจะเก็บรูปภาพแบบไหนดีแล้วแบบรักษาคุณภาพบอกเลยครับ พี เอ็น จี ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ แต่แน่นอนขนาดมันก็ใหญ่เทอะทะเลยทีเดียว ถัดไปเนี่ยถัดไปเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการเก็บไฟล์เสียงนะครับ ตรงนี้ ไฟล์เสียงเนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับไฟล์ เอ็ม พี สาม ใช่ไหมครับ จริงๆก่อนหน้าเนี่ย เราถ้าเกิดถามว่าเครื่องเสียงที่เราเก็บเนี่ย เราเก็บใน Windows สมัยก่อนโบราณโบราณสมัยอาจารย์ใช้ Windows เก้าสิบแปด Windows เอ็กซ์ พี พวกนี้นะครับ มันจะบันทึกเป็นไฟล์ Wave ครับ ซึ่งไฟล์ Wave ตรงนี้เนี่ยมันจะเก็บในรูปแบบของ lossless ครับ เราจะได้ quality ครับผม แล้วก็สามารถที่เปิดได้ทุกแพลตฟอร์มเลย แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไฟล์ Wave ตัวนี้เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลย สมัยก่อนฮาร์ดดิสก์เอาง่ายๆ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอาจารย์ของอาจารย์เครื่องแรกอะครับ ตอนนี้อาจารย์อัดอาจารย์อัดไฟล์เสียง ที่พอบันทึกมาเป็นไฟล์ Wave แล้วเนี่ยครับ มันจะมีขนาดอยู่ สิบ เมกะไบต์ต่อนาที สิบ เมกต่อนาทีมันดูน้อยใช่ไหม สมัยก่อนเครื่องอาจารย์ฮาร์ดดิสก์เครื่องแรกเลยก็คือฮาร์ดดิสก์อยู่ที่อ่าหนึ่งกิกะไบต์ <laughs> ฮาร์ดดิสก์สมัยก่อนมันน้อยมากเลยนะหนึ่งกิกะไบต์นั่นสมัยก่อนมันใหญ่มากเลย งั้นจะไฟล์เสียงไฟล์ละหนึ่งนาทีละสิบเมก เปิดไฟล์ที่แบบเป็นเพลงสัก ห้าหก ชั่วโมงใช่ไหม เก็บเอาไว้ศิลปินสมัยก่อนทำไมก็ว่าไปแกรมมี่ อาร์ เอส ก็น่าจะเต็มฮาร์ดดิสก์ไปแล้วใช่ไหมซึ่งไม่สามารถที่จะเก็บได้นะครับ จริงๆ สมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเครื่องที่มันสามารถ connect เข้ามาแล้วอัดเป็นดิจิตอลได้ นอกจากที่จะเก็บเป็นไฟล์ WAV ได้มันจะเก็บเป็นไฟล์ RAW ครับก็คือไฟล์ดิบข้อมูลดิบ จริง JPEG ก็เก็บได้นะครับ ก็รูปจากกล้องดิจิตอลหรือมือถือเนี่ยบางรุ่นเนี่ย iPhone รุ่นใหม่ๆใช่ไหมครับ หรือว่า Samsung รุ่นตัวท็อปๆเนี่ยจะเก็บเป็นไฟล์ RAW ได้จากจากกล้องโทรศัพท์มือถือก็คือมันจะเก็บค่าแสงค่าเลนส์ค่าอะไรต่างๆนานาซึ่งเราจะสามารถไปปรับแต่งได้นะครับ ที่ไม่เก็บเป็นเม็ดสีตรงๆ RAW เนี่ยจะเก็บตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Metadata ไว้ด้วยนะครับ ที่จะเอาไว้สามารถปรับเสียงปรับอะไรได้ คราวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยไอไอ WAV กับ RAW เนี่ยมันจะมักจะใช้กับกลุ่มคนเฉพาะมากกว่ากลุ่มคนที่ตัดต่อเสียงในพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะเก็บให้มีขนาดเล็กลงมา เขาจะเก็บเป็นไฟล์ FLAC แทนนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ยังถือว่า consider ว่าเป็น lossless อยู่นะครับ ตรงนี้ แต่ก็ก็คือเล็กลงมาระดับหนึ่งยังก็ยังเล็กกว่ากันไม่มาก แล้วก็อาศัยว่า compatibility ไปไป Linux ไป Mac เนี่ยได้ดีมากนะครับ ดีกว่า Wave นะครับ ตรงนี้ คราวนี้ไฟล์ที่มันจะถูกบีบอัดเลยก็คือมี เอ็ม พี สาม กับ เอ เอ ซี นะครับ เอ เอ็กซ์ ก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้มี popular เท่าไหร่นะครับ compatibility มันต่ำมาก ถ้าพูดถึง เอ็ม พี สาม กับ เอ เอ ซี เนี่ยก็คือใช้ในอุปกรณ์ทั่วไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์จะบอกว่าเออพูดถึงเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่นักศึกษาอาจจะรู้ไว้ว่า เวลาเขาคนมันมีคนคิดพวกอัลกอริทึมอะไรพวกเนี้ยประเภทบีบอัดไฟล์ เอ็ม พี สาม เอ เอ ซี พวกเนี้ยเขาก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะเขาจะได้จากการที่ใครสักคนหนึ่งเขียนโปรแกรมที่มันจะอ่านไฟล์พวกนี้ได้เขาเขาก็จะเก็บค่าลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ไป แต่บางตัวมันมันหมดลิขสิทธิ์แล้วใช่ไหมครับ ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าพวกนี้ยังไม่หมดนะครับ เขาก็จะเก็บ ค่าลิขสิทธิ์ได้ เอ็ม พี สาม กับ เอ เอ ซี เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่เล็กลงมานะครับ แต่ว่า เอ เอ ซี เนี่ยมันเพิ่งพัฒนามาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง เอ็ม พี สาม เนี่ยคือหลายสิบปีแล้ว ถ้าถามว่ามันต่างกันยังไงใช่ไหมถ้าเกิดว่าไฟล์เสียงที่ลดลงมาจาก สิบ เมกแล้วเหลือ หนึ่ง เมกะไบต์เท่ากันเนี่ยจากไฟล์ WAV นะครับหรือไฟล์ RAW มาเนี่ย ไฟล์ เอ็ม พี สาม หนึ่ง เมกไฟล์ เอ เอ ซี หนึ่ง เมกเพลงเดียวกันเลยเนี่ยคำตอบว่าถ้าเสียงไหนจะดีกว่าคำตอบคือ เอ เอ ซี จะเสียงดีกว่ามากนะครับ เสียงเนื้อก็มันเป็นอัลกอริทึมใหม่ด้วย แล้วก็พัฒนาห่างกัน สอง ตัวนี้ห่างกันไป สิบ ปีเลยนะครับ ตรงนี้ คืออย่าง เอ็ม พี สาม เนี่ยมันก็เป็น standard เมื่อสักปีประมาณ หนึ่งเก้าเก้าสาม ได้คริสตศักราชหนึ่งเก้าเก้าสาม ก็ ยี่สิบแปด ปีก่อนนะนานมากๆเลย มันก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรต่อนะครับ ก็มันก็พัฒนาไปจนจนจนถึงระดับหนึ่งอ่ะที่มันพัฒนาคือประมาณปี สองพัน ประมาณนี้ครับ ก็หมดมาตรฐานแล้วก็คือเหมือน extend ต่อมา แต่ว่า เอ เอ ซี เนี่ยมันมา หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆล่าสุดปี สองพันหก ก็ยังคงทำตัว lossless นะครับ ที่มันเป็นของ เอ เอ ซี อยู่เลยนะตรงนี้ก็อยากจะบอกไว้ว่า เอ เอ ซี เสียงดีกว่ามาก แต่แน่นอนว่าบาง device ก็อ่าน เอ เอ ซี ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ถัดไปเป็นเรื่องของการบีบอัดวิดีโอบ้างนะครับบีบอัดวิดีโอเนี่ยมันก็จะมี codec ที่เป็นค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานอยู่ก็คือมี เอช สองหกหนึ่ง นะครับ ในเกิดปีใน หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ปัจจุบันมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเป็น สองหกสาม สองหกสี่ นะ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับ เอช สองหกสี่ อยู่ใช่ไหมครับ ที่มีการพัฒนาขึ้นมา ซึ่งไอ เอช สองหกสี่ ตรงนี้เนี่ย อ่า มันก็บีบอัดเป็นมาตรฐานที่ใช้ในพวกอะไรนะ หนังตระกูลพวกที่เป็น อ่า Blu-ray หรือว่าเป็น ดี วี ดี อะไรพวกนี้ครับ อ่า บู ดี วี ดี เนี่ยเป็น เอช สองหกสอง นะครับ เอช สองหกสี่ เนี่ยเป็น Blu-ray นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นมือถือพวกเราหลายๆคนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นมือถือเครื่องใหม่ๆมา จะสามารถ อัดวิดีโอเป็นไฟล์ประเภท เอช อี วี ซี ได้ครับตรงนี้ เอช อี วี ซี เนี่ยจะเรียกอย่างหนึ่งก็เป็น เอช จุดสองหกห้า ก็ได้นะ ก็คือมันจะมีขนาดเล็กลงมา ถ้าถามว่าแต่ละรุ่นที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเล็กลงขนาดไหนใช่ไหมก็เล็กลงแบบเท่าตัวครับ เท่าตัวเลยทีเดียว ซึ่งสมัยก่อนนะครับ มันก็จะมี เอช สองหกสี่ เนี่ยมันก็เป็น popular สมัยตอนอาจารย์เด็กๆนะ มันก็มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีคนคิดเองหนึ่งที่เป็น Open Source ชื่อว่า เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับ ซึ่งมีขนาดก็เทียบเคียงก็ใกล้ๆกันเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าก็ก็จะมีอะไรนะ ขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยไม่เทียบกับ เอช สองหกสี่ แต่ว่ามันถึงเอาไปเล่นในเครื่องเล่น เอช สองหกสี่ ได้ ถามว่าคนคิดพวกลิขสิทธิ์พวกนี้เนี่ยเขาได้ตังค์ตรงไหนเขาได้เขาได้ตังค์ตรงเครื่องเล่นครับ เครื่องเล่น แล้วก็ถ้าโปรแกรมที่อ่านไฟล์พวกนี้ก็ต้องเสียลิขสิทธิ์ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ย ก็มันก็จะมีตัวนี้ครับ bitrate ใช่ไหมครับว่า ถ้าจะได้เหมือนคุณภาพเท่ากันเนี่ยเอาง่ายๆขนาดว่า เอ็กซ์ สองหกสี่ เนี่ยมันมันห่วยกว่า เอช สองหกสี่ นะ ถ้าถามว่า bitrate เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าก็คือมันมีขนาดเล็กที่สุดเลยเมื่อคุณภาพเนี่ยก็คือขนาดของแฟ้มข้อมูลใช่ไหมแต่ว่าคุณภาพเท่ากัน ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใช้พวกอะไร CUDA Intel QuickSync หรือพวกเนี่ยมันก็ยังใหญ่อยู่ดีนะครับ สมัยก่อนก็จะมี DirectX นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น Open Source ที่ชื่อว่า Xvid อะไรประมาณนี้ก็ตัวสลับกัน ก็ก็ได้ระดับหนึ่งนะสมัยก่อนอาจารย์มีกล้องวิดีโอก็อัดพวกนี้เนาะแต่ว่าหลังๆมาก็ เอ็กซ์ สองหกสี่ เนี่ยคือเล็กสุดๆแล้วนะครับ และถ้าเป็นว่าเป็น เอช อี วี ซี เนี่ยเล็กกว่า เอ็กซ์ สองหกสี่ อีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ทีเดียวก็คือเล็กกว่าประมาณหกเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากร้อยเหลือ หกสิบ เลย ก็เล็กลงมากกว่าเดิมนะครับ เขาก็คิดมาได้นะมันก็คือสติปัญญาของมนุษย์นี่ไงการสร้างสรรค์งานวิจัยนะครับมันก็จะสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้มาได้ คราวนี้วิดีโอที่เราดูดูปัจจุบันเนี่ย ถ้าถามว่าเอ๊ะวิดีโอของเราคืออะไร เราพูดถึงอ่ะพัน Full เอช ดี ก็คืออะไรครับพันแปดสิบ พี ใช่ไหมเวลาเราพูด P ที่ว่าน่ะมันคืออะไรบางคนไม่รู้บางคนนึกว่ามันเป็นคำว่า พิกเซลคำตอบมันไม่ใช่คำว่าพิกเซลนะครับ ไอตัววิดีโอเนี่ยครับมันมาจากคำ P ที่ว่าน่ะมันมาจากคำว่า progressive ครับสมัยก่อนมันไม่ได้มีคำว่า progressive เดียวมันมีคำว่าตัว I ด้วยเช่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไอ เจ็ดสองศูนย์ ไอ อะไรประเภทพวกเนี้ย I มันย่อมาจาก interlace นะครับตรงนี้ ซึ่งอาจารย์จะบอกให้ว่าตอนที่สมัยก่อนตอนที่ bandwidth ของ network มันมีไม่เยอะแม้กระทั่งว่าเคเบิลทีวีเลยก็ตามเนี่ยพอเขาจะ up คุณภาพภาพที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยเขาติดปัญหาครับว่า bandwidth มันไปไม่ถึงแม้กระทั่งสายแลนสมัยก่อนพอมัน bandwidth มันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีการที่ทำไงให้ให้ประหยัด bandwidth ขึ้นเขาเลยคิดวิธีการแบบแรกขึ้นมาคือเรียกว่า interlace ก่อนนะครับ interlace ก็คือว่าเนี่ยก็คือเราเห็นภาพสองภาพนี้เห็นไหมครับ ว่ามันวาดคนคนละส่วนไหมก็คือต้นไม้ตรงนี้มานี่ก็คือยอดของต้นไม้เนาะแล้วนี่ก็เป็นใบก็คือเป็นภาพตรงนี้ ส่วนถัดไปตรงนี้มันหายไปก็คือมันปรากฏตรงนี้ อาจารย์จะบอกว่า interlace เนี่ยวิธีการวาดภาพของทีวีหรือของเครื่องเล่นเนี่ยเขาจะวาดภาพอย่างนี้คือเขาจะวาดภาพเขาจะแบ่งเขาจะซอยแบ่งนี่ครับเป็นอย่างละครึ่งนะครับว่าเป็นส่วนก้อนก้อนหนึ่งของของแถวเนี่ยครับจากนั้นเขาก็จะวาดสลับกันสองแถวเนี่ยสลับกัน ก็คือเขาจะ render ภาพบนเนี้ยก่อนในหนึ่งในหกสิบวินาที แล้วก็วิในในส่วนสองส่วนหกสิบวินาทีที่ที่สองอะนะก็จะวาดภาพอันนี้ถัดไปก็จะวาดภาพเนี่ยคือวาดสลับกันไปสลับกันมาสลับกันไปสลับมาในหกสิบวินาทีเนี่ยมันวาดอย่างเงี้ยก็คือวาดเฟรมบนอะสามสิบครั้ง วาดเฟรมล่างอะสามสิบครั้ง พอเรามองเห็นเราก็จะมองเห็นเหมือนประมาณเหมือนคล้ายๆเหมือนรูปขวางก็คือ เรามองเห็นเสมือนว่าภาพแบบมันติดกันเลย เรามองเห็นเสมือนว่ารูปภาพมันติดกันเลยเพราะเนื่องจากว่าตาเรามันก็อย่างที่บอกไป human eye can't see above thirty frame per second เนี่ยก็คือบอกว่ามนุษย์เราเห็นไม่เกินสามสิบเฟรมต่อวินาที แต่ความจริงไม่ใช่หรอกเราเห็น เราก็เห็นว่ามันกระพริบปั๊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 บแต่ก็พอรับได้ว่าภาพมันชัดขึ้นนะครับตรงนี้จริงๆถ้าเกิดว่าใครเคยเอากล้องมือถือนะเอากล้องวิดีโอไปถ่ายจอทีวีสมัยก่อนดูสิ เราจะเห็นมันจะภาพตรงทีวีมันจะเล่นปุ๊บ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 มันจะสั่นเลยอะหรือว่าจอคอมสมัยก่อนนั่นแหละ เป็นเพราะว่ามันเป็น interlace mode ครับ เพราะว่า bandwidth มันไม่พอมันก็เลยวิ่งสองภาพวิ่งสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา แต่ว่าตาเรามองเห็นเสมือนสองภาพมันติดกันพอดีอะไรประมาณเนี้ยเออ มันเหมือนกับว่าเราเอาพัดใช่ไหมมาพัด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 เร็วๆเราจะเห็นเราจะเห็นเสมือนว่าพัดที่อยู่ในมือเรามันมีสองใบใช่ไหมนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละคือหลักการเดียวกันเลยใช้ interlace มา ตอนหลังๆมาก็ bandwidth ของ network มันเริ่มได้แล้วเขาก็เลยทำเป็นแบบ progressive แทนคือ ไม่ต้องมาพาดวาดสลับหรอกวาดมันเต็มสองอันพร้อมกันเลยปุ๊บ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 ไปเลยครับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น progressive ก็เลยเป็นที่มาของไอตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ว่าคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี P คือ progressive นะครับ ไม่ใช่ pixel นี่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ถัดไปครับถ้าเราแบ่งข้อมูลต่างๆ ในรูปแบบของระบบคอมพิวเตอร์น่ะมันก็จะแบ่งเป็นรูปรูปแบบของ ตัวเลขใช่ไหมที่เป็นข้อมูลเชิงจำนวนเป็นตัวเลขก็ได้แล้วก็ numeric data เป็นข้อมูลเป็นอักขระที่เป็น character data เป็นข้อมูลกราฟิกที่เป็นรูปภาพใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่เป็นวาดภาพต่างๆ แล้วก็ตัว image ตรงนี้ที่เป็นภาพลักษณ์ก็คือกราฟิกตัวนี้มันจะต่างตรงที่ว่ามันจะเป็นรูปวาดอะไรมากกว่าแต่กราฟ แต่ image ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นภาพสีเหมือนภาพถ่ายนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เนื้อที่จะบอกว่าที่เขาเก็บเป็นเวกเตอร์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ลักษณะข้อมูลที่ดีจะมีลักษณะยังไง ก็ข้อมูลก็มีความแม่นยำใช่ไหมทันเวลาใช่ไหมครับสมสมบูรณ์ครบถ้วนกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้ใช้แล้วก็มีความต่อเนื่องอย่างที่บอกไปว่าข้อมูลที่ดีเนี่ยมันก็เป็นของลักษณะของที่ดีของมัน แต่ว่า ข้อมูลเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าพูดถึงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์อย่างที่บอกไปว่า มันจะติดก็ตรงที่มันเหมือนกับว่าเราอยากได้ภาพที่ใหญ่ๆนะเราอยากได้เราอยากได้ภาพ โฟร์ เค อย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ดู โฟร์ เค ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าจอมอนิเตอร์เนี่ยมันดู โฟร์ เค ไม่ได้ใช่ไหมจอคอมนะจะมีสักกี่คนที่มีจอ โฟร์ เค ที่จะสามารถดูได้ ปัจจุบันก็มี standard อย่าง แปด เค อะไร แปด เค ใช่ไหม แปด เค ก็มันก็มีมาใหม่ๆแต่ถามว่าเออแล้ว network ล่ะดูจากสื่อไหนจากแฟลชไดรฟ์เหรอจาก Blu-ray เหรออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนก็มีแฟลชไดรฟ์ใหญ่ๆใช่ไหมว่าเราจะดูหนังอะเอาแฟลชก็ไฟล์หนังเสียบแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมครับเอาแฟลชไดรฟ์ไปจิ้มเอาหลังทีวีก็มีเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยก็ทุกวันนี้มันทำได้ไงแต่สมัยก่อนสมัยอาจารย์ไปเรียนปอตรีแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ที่อาจารย์ถือไปตอนเรียนอ่ะหกสิบสี่เมก มันเยอะไหมโอ้มันเยอะมากเลยนะเพราะว่าสมัยก่อนแผ่นแผ่นดิสมันก็หนึ่งสองเมกใช่ไหมเมกหนึ่งสองเมกอันเนี้ยมันได้หกสิบสี่เมกมันก็ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะเออ แล้วก็ลองหลังมาซื้อตัวสองร้อยห้าสิบหกเมกเนี่ยต้อง ห้าพัน บาทยังจำได้เลยว่าซื้อสองร้อยห้าสิบหกเมกอะแฟลชไดรฟ์สองร้อยห้าสิบหกเมกะไบต์นะไม่ใช่หนึ่งกิกนะทุกวันนี้มันเป็นกิกราคาแบบถูกต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยใช่ไหมเออแต่ว่าในก่อนก็ ห้าพัน บาทเลยอืม ก็ก็ต้องใช้ให้มันคุ้มเนาะ ตอนนี้ต่อไปเนี่ยก็พูดถึงโครงสร้างข้อมูลว่าถ้าเราเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเราพูดถึงอันนี้จะเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของวิชาระบบฐานข้อมูลซึ่งก็เป็นวิชาที่อาจารย์จะสอนก็พวกเราก็คงได้เรียนตอนขึ้นปีสองนะครับผมก็ ถ้าอยู่รอดถึงเนาะเราก็ได้เรียนกันใน ตอนปีสองก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็นอ่าในในระบบฐานข้อมูลอ่ะก็จะแบ่งข้อมูลออกเป็นตั้งแต่เป็นบิตบิตที่หมายถึงศูนย์กับหนึ่งสถานะที่เป็นแบบไฟติดไฟดับนั่นแหละครับตรงนี้แล้วก็เป็นไบต์ไบต์ก็คือ sequence ของบิตรวมกันใช่ไหมคือลำดับของบิตรวมกันทั้งหมดแปดตัวเขาจะเรียกว่าหนึ่งไบต์ก็คือ fix ไว้เลยว่าโลกใบเนี้ยมนุษย์เรากำหนดให้หนึ่งไบต์มีแปดบิตนะครับจากนั้นมีข้อมูลหลายๆไบต์รวมกันก็จะเรียกว่า field ครับก็จะเป็นข้อมูลเช่นเป็นชื่อเป็นนามสกุลข้อมูลหลายๆ field รวมกันเช่นชื่อรวมกับว่าชื่อคอร์สวันที่และเกรดเนี่ยก็คือเป็น record ก็คือเป็นเป็นข้อมูลที่เก็บเป็น record เป็นลำดับนั่นเองมันเป็นบันทึกนั่นเองจากนั้นหลายๆ record รวมกันก็จะกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นแฟ้มข้อมูลเก็บเป็นไฟล์เอาไว้ คราวนี้ไฟล์สมัยก่อนมันก็จะเรียงเป็นแบบเป็นคำเป็นเป็นแบบเป็น record เรียงๆมาอย่างนี้มันก็จะมีวิธีการเก็บของมันว่าจะเก็บรูปแบบยังไงได้บ้างนะครับตรงนี้ก่อนที่จะเป็นระบบฐานข้อมูลในปัจจุบัน รูปแบบแรกนะเขาจะเก็บ record ให้มันเรียงกันเช่น record ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะเรียงไปเรื่อยจากต้นไฟล์ไปท้ายไฟล์ วิธีการที่เราจะได้ record ที่ เก้า หรือที่ แปด เราจะต้องอ่านจาก record ที่ หนึ่ง สาม ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนถึง record ที่ เก้า หรือ record ที่ แปด อุปมาก็เหมือนกับเรามีเทปคาสเซ็ตนะครับเราทันกันเนาะสมมุติว่าเทปคาสเซ็ตหน้า A ใช่ไหมมันมีเพลงอยู่ ห้า เพลง หลังๆมาเนี่ยก่อนที่จะล้มเลิกไปเขาก็พยายามจะลดอัลบั้มให้มันเหลือแค่สิบเพลงพอออกอัลบั้มได้ แต่มันก็จะมีเพลงที่มันเพราะกับไม่เพราะนะผสมกันอยู่ นักร้องสมัยนี้นะหลังๆมาเขาเลยขายเป็นเพลงเอาไงออกทีละซิงเกิลดีกว่า ก็สมมติถ้าเกิดว่าหน้า A เป็นเพลงอยู่เพลงห้าเพลงเนี่ยถ้าเราอยากจะฟังเพลงที่สามเนี่ยเราไม่มีทางที่กระโดดเพลงข้ามเพลงที่หนึ่งไปเพลงที่สองไปได้ใช่ไหมเว้นแต่ว่าเราต้องกรอเทปให้มันผ่านเพลงที่หนึ่งแล้วเพลงที่สองไปจนถึงเพลงที่สามถูกไหมครับอะไรประมาณนั้นเนาะเราถึงจะรู้ว่ามันเป็นเพลงที่สาม เนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของ sequential รูปแบบของการโครงสร้างไฟล์ที่มันเป็นเชิงลำดับอย่างนี้ครับเชิงลำดับอย่างนี้ก็คือมันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเรียงลำดับข้อมูลอ่านตามไฟล์ไปได้แต่ว่าเราเราจะกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมันทำไม่ได้มันก็ต้องอ่านข้ามไปข้ามมาเนี่ยคือต้องกรอเทปแบบกรอไปกรอมาเหมือนกับว่าเราอ่านเราอยากฟังเพลงที่สามเสร็จแล้วอยากฟังเพลงแรกฟังเพลงแรกเสร็จแล้วอยากฟังเพลงที่สี่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่เราต้อง delay เพื่อที่จะกรอเทปใช่ไหมครับนั่นแหละคือการเข้าถึงแบบเชิงลำดับเก็บข้อมูลเรียงกันมาเลย แบบที่สองเนี่ยก็คือ ก็คือบอกว่าเขาเห็นว่าอุ้ยอย่างนี้เข้าถึงนี้มันก็เข้าถึงยากสิอยากจะฟังเพลงที่หนึ่งเพลงที่สี่ได้เลยทำยังไงดี เขาก็เก็บเป็นรูปแบบของการ hash นะคะตรงนี้ hash เนี่ยเป็นฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์เป็นฟังก์ชันที่ สร้าง output ออกมาตามที่กำหนดได้เช่นสมมุติว่าเราบอกว่าเรามี hash อยู่เนี่ยต้องการผลลัพธ์มีที่มีขนาดสิบอาจารย์ก็บอกว่าถ้ามีตัวเลขใดๆก็ตามเอาเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วมันจะเหลือศูนย์ถึงศูนย์ถึงเก้าง่ายมากเลยอาจารย์ก็หาเอาเศษด้วยสิบใช่ไหมถ้าเกิดเอาเลขสามสิบห้ามาก็จะเหลือห้าเอาเลขสิบมาก็เหลือศูนย์เอาเลขหนึ่งร้อยแปดมาก็จะเหลือแปดอย่างเงี้ยก็คือค่า hash function คือบอกว่าถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่อยู่มีความกว้างเท่ากับสิบเนี่ยเราก็เอาสิบหารคราวนี้ก็จะเป็นหลักการของการทำ hashing เขาก็จะมีวิธีการที่จะบอกได้ว่าไอพื้นที่บนบนดิสที่จะเก็บเนี่ยหรือในความจำเนี่ยมันจะมีพื้นที่เท่าไหร่สมมติเราบอกว่าเราจะเก็บอยู่ หนึ่งหมื่น record hashing function เขาจะทำไงก็ได้ที่เขาจะดีไซน์ออกมาแล้วทำให้มันเหลือ ไม่ว่าจะมีแฟ้มข้อมูลอะไร record อะไรเข้ามาน่ะเขาจะมีวิธีการที่ประมวลผลมาแล้วสามารถบอกได้ว่าเอ้ยมันอยู่ record นี้นะแล้วก็เก็บฟังก์ชันนี้เอาไว้ แสดงว่าเวลา record มันเอามาปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บ pointer ไปบอกที่ memory แทนว่าอยู่ที่ไหนอันนี้จะไม่สามารถเก็บบนวงแฟ้มข้อมูลได้แต่ว่าจะเก็บเป็น memory แทนก็จะมีการอ่านข้อมูลแล้วเก็บไว้ใน memory หรือว่าอาจจะเก็บแยกแฟ้มข้อมูลเป็นแยกเป็นไฟล์เล็กๆอะครับว่าอยู่ที่ไหนบ้างจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็มีหน้าที่บอกให้ว่าอ๋อถ้าต้องการอ่านไฟล์หนึ่งให้ไปอ่านไฟล์ที่ชื่อว่า เอ บี เจ็ด เอช แอล ก็ hash ออกมาเป็นอย่างนั้นแล้วต้องการอ่านไฟล์สามมันจะได้อ่านมาเป็น เอส จี เก้า เค เอ อะไรประมาณพวกนี้นะครับ ก็ข้อดีของของการทำ hashing แบบนี้คือเราเรา insert ข้อมูลเข้าไปใหม่แล้วก็บอกว่าอ๋อมัน hashing แล้วได้อะไรก็เก็บไว้ที่นั่นก็ไปอ่านที่นั่นเอาเลยก็เราอยากจะเข้าถึงไฟล์อะไรเราก็แค่บอกบอก record มาอยากจะเข้าถึง record ที่สี่ อาร์ สี่ อ๋อมันคือ เอ เอ สี่ บี เอฟ ก็คือได้ทันทีเลยข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงแฟ้มข้อมูลโดยตรงได้ แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าอ่ะงั้นให้เรียงลำดับ อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สี่ มาให้หน่อยอย่างเงี้ยมันจะเรียงยากแล้ว เพราะมันต้องเข้ามาหนึ่ง step แล้วก็ไปหาอีกที่ที่หนึ่งใช่ไหมอย่างเงี้ย อาร์ หนึ่ง ก็เข้ามาอีกหนึ่ง step หาที่หนึ่งมันจะไม่สามารถอ่านปรื๊ดลงมาเหมือนกับตัว sequential ได้ แสดงว่าไอ้แบบที่หนึ่งนะมันมีปัญหาคืออ่านแบบเป็นเส้นเนี่ยก็อ่านเรียงได้ดีใช่ไหมแต่ อ่านแบบโดยตรงไม่ได้ แบบที่สองครับอ่านเรียงข้อมูลไม่ได้ แต่ว่าเข้าถึงโดยตรงได้ ลองทายดูสิครับว่าแบบที่สามมนุษย์เราจะคิดอะไรขึ้นมา ใช่ครับ เราคิดไอ้แบบที่สามสามารถที่จะเข้าถึงโดยตรงก็ได้ แล้วก็เรียงลำดับก็ได้นะครับตรงนี้ ก็โครงสร้างที่เขาเก็บส่วนใหญ่เขาจะเก็บเป็น B tree ก็คือไม่ใช่ binary tree นะเป็น B tree นะฮะตรงนี้ใครอยากรู้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดู ก็เป็นโครงสร้างคล้ายๆเหมือน binary tree เนี่ยก็คือเขาจะเก็บว่าสมมุติอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บหนึ่ง สอง ห้า หกใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเก็บเจ็ดไว้ข้างบนใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอยากจะรู้ข้อมูลที่ต่ำกว่าเจ็ดเราก็จะไปที่ node ซ้ายมือของเจ็ดอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมันก็จะไปหาที่ sub tree ก็คือหาตัวข้างล่างถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวน่าจะได้เรียนในวิชา data structure ในเทอมถัดไปนะครับ ก็ให้รู้คร่าวๆว่าประมาณว่ามันเก็บอย่างนี้ลงมา เช่นถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลระหว่างเจ็ดถึงสิบหก เราต้องรู้ว่าเราต้องไปที่ node node เนี่ยไปดึงข้อมูลจากจาก memory หรือบล็อกบล็อกนี้มาแล้วเราก็ไปอ่านข้อมูล อะไรที่เกิน สิบหก ก็จะเก็บไปที่นี่ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สมมุติว่าเต็ม ยี่สิบห้า แล้วมันเก็บได้ สี่ ตัวใช่ไหมครับพออันมาอันนึงเป็น ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บ ยี่สิบเจ็ด จะไปลอยอยู่ข้างบน แสดงว่าเราจะรู้เลยว่าอ๋ออะไรที่เกิน ยี่สิบเจ็ด ไป สามสิบ อ่ะไปเก็บอีกถัดไปก้อนก้อนถัดไปที่มันหลุดจอออกไปแล้วนั่นเอง อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นก้อนก้อนที่สี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือให้รู้คร่าวๆว่ามันเป็นโครงสร้างแบบดัชนี ที่สามารถหาลำดับได้ทั้งหมดจะหาใช่ไหมเราสามารถเรียงได้เลยก็คือ หนึ่ง สอง ห้า หกหมดก้อนนี้ปุ๊บไปอ่านข้างบนอ่าน root มาได้ เจ็ด แล้วก็ลงมาอ่าน node ถัดไป เก้า สิบสอง สิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมเราสามารถที่จะเรียงได้ แต่มันไม่ได้อ่านปรืดง่ายๆ มันอ่านซับซ้อนขึ้นมาหน่อย แต่มันเรียงข้อมูลได้ แล้วสามารถเข้าถึงโดยตรงได้ด้วยใช่ไหมอ่ะต้องการ สิบสอง อ๋อ สิบสอง เนี่ยเราก็เทียบทีละตัว เจ็ด อ๋อ มากกว่าเจ็ดไหมมากกว่าเจ็ดอ๋อ มากกว่าสิบหกไหมไม่มากกว่าสิบหกโอเค หล่นล็อกนี้ก็ลงมาที่ สิบสอง แล้วก็มาหาทีละตัวหาทีละตัว ฉะนั้นลำดับการเข้าถึงเนี่ย มันจะ มี step แบบว่าไม่ได้ตรง คือมันอาจจะไม่ได้ช็อตเดียวยิงตรงปุ้งเหมือนกับของ hash file organization แต่ แต่ว่าจำนวนครั้งที่มันจะ access เนี่ยมันก็น้อยเมื่อเทียบกับการอ่านแบบ sequence ไปเรื่อยเพราะว่าถ้าลองคิดดูสิถ้าเรามีอยู่หนึ่งล้าน record แล้วเราต้องอ่านยาวๆไปเนี่ย แน่นอนว่าโอ้อ่านอันที่เก้าหมื่นอย่างเงี้ยอ่านที่เก้าแสนนะอ่านไม่ต้องแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า record โอ้มันต้องเหนื่อยแน่ๆเลย ยังไงยังไงอ่านแบบ index file organization เนี่ย มันมีจำนวนอ่านที่มากกว่าหนึ่งครั้ง แต่มันก็ยังน้อยกว่าแปดแสนครั้งแน่นอนนะฮะตรงนี้มันโดยทั่วไปก็อ่านประมาณ สี่ห้า ครั้งก็แล้วแต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของ Data Structure แบบหนึ่งก็สักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเทอมถัดไปก็คงได้เจอนะครับ ก่อนวิชา Database โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดแต่ลงแต่เพียงแค่นี้ในเรื่องของข้อมูลและระบบสารสนเทศนะครับ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ